สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official มาถ่ายบรรยากาศที่หม่องพักแรมยามมื้อแลงค่ะ เบิ่งว่าสิพาไปหาผู้ใด เห็นไอ้พี่คำมอดเพิ่นมาละเดี๋ยวพาไปหาพี่คำมอดกันนะคะ แต่ก่อนสิไปเราก็เบิ่งกันว่ารถทีมงานเราจอดอยู่ตรงใดนี่ค่ะ เสียงเพลงก็มีเด้อพี่น้อง นี่จอดนี่พูนก็พูนพักอยู่ตามอาคารสิจอดจั่งซี้ค่ะ ไปค่ะ
พี่พัดลงโฆษณาอย่างมานี่ไหนขีดโฆษณายัง
สวัสดีครับ
ไหนมาดูสิ
ช่วงไหนครับเนี่ย
ช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official
โอ้สวัสดีครับ
โอ้มันเก่งตัวนี้สอนมันทีเรามันชื่อตัวนี้ก็เลิศเอาแต่งหน้าปกมาเลยลูก ใช่แอดมิน
โอ้
แต่งหน้าปกเลย พี่บัสก็คิดดูว่าหน้าปกอะไรมันจะคน
พี่คำมอดสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ดูเยอะ
ทำอะไรคะ
สตอรี่นั้นน่ะตัวเองถ่ายตัวเองจะรู้
วันนี้ ซอยเนื้อเนื้อควายไว้ถ้าตากแห้ง
เนื้อหยังเกาะ
เนื้อควายค่ะ
วายวาย
เนื้อข่วยค่ะ
อันนี้อันเมื่อวาน
อันมาว่านแล้วแล้ว
กับเนื้อควายคือกัน
ประต
พร้อมอีสูแล้วนี่ทอดได้เลยเนี่ยเอาแบงไปทอดได้
ตัวนี้ทอดได้เลย
อ๋อ
หอมเด้
กินปะ
มีโคราชบ่
หอมจะบ่หอมกินมันจะบ่บ่คือเนื้องัวกินจะบ่อับ
นี่วันพักแรมพี่น้องก็ต้องไปใส่นะครับมวนที่ห้าไทยคลิปพี่น้องเบิ้งมานี่ล่ะจนหอดสอดแจ้งเอา
ถ่ายคลิปสอดแจ้งหรือเปล่า
สอดแจ้งไปเลยถ้าเราแจ้งเอาเล่นนะครับมื้อนี้บ่มีเพลงลิขสิทธิ์บ่มีการเทสเสียงมีแต่เฮ็ดแนวกินแล้วก็เว้าสัมมาเลเท
อีพ่อ ได้นอนบ่มื้อนี้
บัว
อันนั่นกัน
เขาก็
เฮ็ดหยังอยู่
ไปหาหลวงพ่อก็มา
อ๋อ ไปหาหลวงพ่อ
ไปอาบน้ำมนต์น้ำหลวงปู่
จ้า
สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องสาวน้อยเพชรแพง
อันนี้ก็สิเฮ็ดอันแดดเดียวกันบ่
แม่น
บรรยากาศยามเย็น
เมื่อไหร่ก็เฮ็ดแต่เนี่ยแหละ
แนวมักเนาะแม่เนาะ
แม่น
คือมันบ่บ่นั่นเดะคือมันสะดวกไหม
อันเดียงให้กระตาก็เลยจะเอากระตาไปพร้อม
เออแม่เอาออกเลย
เฮ็ดเนื้อไว้ตากแห้งไว้คือมันสะดวกต่อการเดิน
ๆเสียงเราม่วงใหม่บ่
อันนี้เดี๋ยวใช้จังไดเนี่ยต้องเอาถุงมาใส่
ทางแล้วก็ เฮ็ดกินง่ายๆมันบ่ต้องไป
แกมาถุงกระตานี่ล่ะ
เอาสมมุติว่าเราเดินทางเราหิวข้าวจั่งซี้
ก็ได้อยู่วะ
สวัสดีครับไอ้คำมอสครับ
เตาแก๊สผมก็มีนะเอาออกมาสวัสดีครับ
กูละกูละหยุมกับเหมือนแล้ว
ครับ
ทักทายพี่น้องเอฟแอนสาวหน่อยเขานะ
แต่ตากับบ่มี
วันนี้
สวัสดีคร
เราใส่เด้คันว่าเอา
วันพักแรมวันแรัก
บ
ให้กับ
พี่น้องเอฟ
เบิ่งในเบียงรถแต่ละคัน
ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
วันนี้วันแรก
ผมมากินข้าวน้ำลูก
ที่ว่าพักแรมน้ำกันนะ
กินไม่ได้กินดอกไม่ได้กิน
มื้อนี้
มื้อ
ข้าว
มื้อนี้วันมื้อแรกที่ได้
แรกดี
เออไม่ใช่ยางกับยาง
พักแรมแล้วก็ ก็จักสิเฮ็ดหยังมื้อกลางเว็นผมก็ไปหาพระมา
โอ
ไปหาหลวงพ่อพระเกจิอาจารย์ดัง
้ มันบอก
หลวงปู่สุข
อ๋อ
อิหยังทะโลกอะฮะ
ยโสธโร
เออยโสธโร
ทำนี่ล่ะ
หูเลยก็ว่าหลวงปู่สุขเป็นผู้ใดเป็นผู้พาไปหูเลย
อยู่ ผู้ใดล่ะ
สวัสดีครับแม่ติ่งครับ นี่ครับผู้อยู่ข้างหลังนี่
แม่เซียวพาไป
ช่องไงครับ
มักหลายมักหลาย
จ้า
สวย
คำก้อน
ครับผมครับ
พรขุนเดชคำก้อน
คำก่อนครับ
มีมีคนซื้ออยู่
คำก้อน
สมัยตะกี้เขา
ที่เปลี่ยนให้ย้ายนี่คิดไว้แล้วแต่ว่ามันบ่เป็น
สมัยตะกี้เขาเขาเรียกคำก่อนเนื้อน
เอาคำก้อนย้ายให้คำก้อน
เอา
อาจารย์สวัสดิ์เด้
เออ
สวัสดิ์สารคามเด้คำก่อน
เอาคำก้อนพรขุนเดชคำมอดน่ะมันมันมันใส่ยาก
เออเดี๋ยวเรา
ใส่บ่ยากหรอกแม่
คำมอดดิมันมัน
ดีจ้ะ
เพิ่นบ่ให้เปลี่ยนแล้วล่ะ
จะสูงอย่างคำก้อนน่ะ
ก่อนค่ำเลยบ่
เพราะเป็นหนังก้อนคำคำก้อน
ครับ
รวยรวย
ขอบคุณครับ
นี่คุ้ยดินี่
น้อมรับน้อมรับยาย
คำหยังก็ดีเบิดพ่อเอ้อแม่
เยื่อชีพแล้ว
เราขึ้นขอท่าแต่ว่า
คำหยังก็ดีเบิด
สมกับเป็น หอยพอเรื่องเนื้อแดดเดียวนี่หอยนั่นเด้อนะผู้ใส่แว่นตาก็ก็ถือว่าอันดับหนึ่งเพื่อนแน่นะ ก็เอ็ดคักเนี่ย
สูตรใครก็สูตรใคร
อยู่นี่โรงเรียนเพิ่นบอก Wi-Fi เราบ่
มันก็ยังไม่ได้ดิ
บ่มี
มันไม่ได้ตั้งไปเป็นเสาบางใหญ่เสาอย่างเสา
ไส
เสาบางใหญ่เสาอย่าง
มีอยู่มันโหลดได้อยู่แต่ว่าถามเบิ่งซื่อ
โรงเรียนมันหนามีนะ ปิดเทอม
เสาใด
เสาเป็นขามางใหญ่
มีบ่มันเป็นประชารัฐติ
โอ้ เสาบางใหญ่ครับ
อ๋อเสาเน็ตนี่บ่
พี่น้องเอามาเบิ่งเพิ่นมือพักแรมครับพี่น้อง
มันพอโหลดได้อยู่
จริงไอ้คำมอดเนี่ยมันธรรมดาไอ้คำก่อนเนี่ย
โทรหาเสียบีซื้อน้ำมัน
เอ้านี่เด้
มันมีสิ
นี่ตัว
พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเลย
มันมีซอยจุแล้วมันต้องมีอั่น
แต่ว่าแก๊สน่ะมันบ่มีตอนนี้
กำลังนั่น
เครื่องดื่มเล็ก
เออควายซอยจูได้อยู่บ่
อ๋อที่นั่นแหม
ๆบ่มันมีอั่น เมนูอาหารแล้วมันต้องมี
นั่นเด็กไป
เมนูเล็กๆ
อันนี้เมนูได้อ่านตัวนี้ ได้
แค่นี้ก็ทอดได้
อันนี้เมื่อจะได้ว่านนี่บ่
พี่บาสยังไม่เปิดสาธารณะเหรอ
อันนี้เมื่อวานนี่เฮ็ดเป็นเนื้อแห้ง
เนื้อหยัง เนื้องัวตัวนี้
อันนี้เนื้อควายคือกัน
เอาเจ้าจะมาเวลาเจ้าจะมาเอ็นเนื้อควายบ่
แม่น มันมีมีแต่เนื้อควายมื้อเดะนี่มื้อนี้
พี่พี่บาสพี่บาสตั้งหน้าปกว่าไง
เอาที่ว่าเจ้าซอยจูมันก็เนื้อควายบ่
บ่แม่น อันนี้บ่ได้ซอยจุแต่ว่าคือกลิ่นมันจะแตกต่างจากอัน
อ๋อนี่ไงโอเค โอเค
อืม
ถ้าเป็นเนื้อควายเนี่ยสังเกตง่ายๆ ก็คือไขมันจะออกสีขาว ขาวเหมือนสำลีเลยเดะ
เอาตัวหนังสือใหญ่กว่านี้ได้ไหมพี่บาส
แต่ถ้าเป็นงัวเนี่ยมันจะออกเหลืองๆ
ตัวหนังสือมันเล็กไปอ่ะ
ไอ้ตัว อิหยังล่ะ
เอาไอ้เป็นหยังบ่เจ้าเจ้าต้องเอาเนื้อควายเป็นเนื้อแดดเดียวเจ้ามากินมันมันมีบ่
นี่แหมอยู่ข้างซี้นเจ้านั่นแหมหัวกระเทียมแหม
ทำน่ะ
เอ่อ กลิ่นมันหอม
บ่
หอมกว่าเนื้อเนื้องัวเดะ
เพิ่งรู้ได้นี่
ตะกี้ตะกี้ก็กินแต่กล้วยแหล้วเนาะตะกี้เนาะ
แม่น
งัวเขาเจ้าก็มากินวางใดๆ
เนี่ยงัวบ่เฮ็ดดอกมันแล้วซั่น
ลองลองดมเบิ่ง
งัวงัวเขาเจ้าก็มากินวางใดๆนี่ล่ะ
ลองดมเบิ่ง รสชาติกลิ่นมันจะไม่เหมือนเนื้อเนื้อวัว
มันจะกินแรงกว่าเนื้อวัว
บ่แห้งครับ
อืม
วัวมันจะออกคาวๆจักหน่อยอยู่เดะแต่อันนี้มันจะหอมแบบ
เออ
ใช่ดอกไอเอสเซเว่นนี่ดอกใช่
ว่าน่ะเอ้ยพิสูจน์พร้อม
เดี๋ยวหน้ามาขายอยู่คนละ
อืม
พ่อครับพ่อครับผมเอฟซีพ่อเลยนี่
รับมาแพละยี่สิบห้าขายคนละสิบ กำไรประมาณสาม
แม่น
เนี่ย
สี่เท่า
สิบสี่พอย
สี่เท่า
เดี๋ยวมื้อนั้นอันเด้อ
มาสิ
อยู่หอมมึงอ่ะน้ำมันหมู
บ่แม่นดอก
ว่าบอกตอนแรกว่ามาเสียมาทิ้งไว้ตัวละห้าบาท
เดี๋ยวนี้อันนี้มื้อแลงสิพาไปเนี่ย ผมผมผมเหมาโรงหนังให้เจ้า
บอกว่าเสียมาขายห้าบาท
เห็นเนื้อเลย
ใส่
เล็กน้อย
ไม่เห็นปลาแล้ว
โอ้คุณอ่ะ
สิพาไปฝากหนังสัปเหร่อ
ปลากินเนี่ยกัน
มีอยู่ในรถมีสี่แพ็ค
ต้องมาเลยดิ
เขาสิเรียน
ว่าว่า
แปดแพ็ค
จะทุ่มน่ะก็ไปเลย
สิพาไปฝากหนัง
ก็น่าจะเป็นเรื่องที่สองแล้ว
พวกนั้นพวกนั้นไปนาง
ไปสิเหมาไปสิเหมาโรงให้เจ้า
เอามาขายมื้อนี้
ใส่กระเทียม
อะไร
ขายอังเปา
เกลือใส่
บอบมีเวลามานั่งขายดอกหมายถึงว่าเอามาตั้งไว้ให้
ขาย ขอรถส่วน
มาปั๊บก็ได้พักมาพักแรมนำกันแล้วเนาะเอ้าลองเบิ่ง
ตั้งไว้ฮะเอาไว้ไว้เอามา
อ่ะของหวานของหวาน
ดูสิเป็นจั่งใด
เก็บไปแล้ว
รถส่วนแม่น
คือว่า
ก็ต้องแซ่นี่ใช้
รถ
เอาปาดตะกันเนาะ
ของหวาน
มันก็ได้กินคือเก่า
พี่คำมอดบอกว่าของหวานแม่ของหวานว่าซั่น
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
รัศมีแข
ชิม
อืม
ครับพี่น้อง
อืม
พี่น้อง
มื้อแลงไว้ชวนผู้บ่าวไปเบิ่งหนัง
เอล
ฮะ
แล้วรู้เปล่าเรื่องหนัง
มื้อแลงไว้ชวนผู้บ่าวไปเบิ่งหนัง
ถ่ายคลิปนะแม่จะไปอาบน้ำเหรอ
เซ็ตแล้วมื้อแลงนี่
เสร็จก็เสร็จเสร็จก็เสร็จมื้อแลงนี่ล่ะ
มีขวดในบักขามบ่ล่ะ มีขวดในบักขามนำบ่
แล้วก็ เสียน้ำข้างทางแล้ว
หรือจะเอาน้ำปลาใส่ก็ได้เอาวะ
อ่า
แปลว่าเคยเด้นี่
เอ
เอาน้ำปลาไปไว้
ดีพ่อ
แปลว่าเคยเด้นี่เฮ้ย
ใส่นี้
เออน่ะวุ่นน่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน
กันไปกับเสียข้างทาง
เอ
ตรง
ข้างท
อ
นี้แผนนะ
ข้างทางคือแปลนแท้มันบ่หกคือแต่กี้เด้
ไปที่เบิ่งหนัง โอ้พี่มามาไปอั่นอาบน้ำมนต์น้ำมนต์
นานนานมันบ่
คือบรรยากาศอยู่บ้าน
บ่อ้าย
แม่น
เขาน่ะมันประจำอยู่แล้วแต่ว่าเพิ่นนั่นบ่ได้
คันหก อืม
โอเคบ่
ถ้าโดนแล้วเพิ่นเลยสิไปสร้างบรรยากาศหาผู้
คือว่าโอเคเนาะคือค่าน้ำใจ
อ๋อ
บ่าว
เนาะ
ไปอาบน้ำมนต์
ดีแม่
ไปเบิ่งหนังอ่ะนะ
มา
บอกผู้บ่าวอาบน้ำไป
อาบแล้วอาบแล้ว เดี๋ยวนี้รอแต่หนังฉายเดี๋ยวนี้
บ่ รอแต่หนังฉายเอ
แม่น
น้ำปลาข่อยไป
อ
กับความมืด
ใส่วะ
เลยสิไปอิหยังเขาเอิ้นเขาเอิ้น
กับความมืดเดี๋ยวนี้
ไอ้
บิวติแม่นบ่
น้ำปลาบ่
เราต้องไปใส่
นี่
เออแล้วจะไปบิวบรรยากาศ
วิวฟิว
น้ำปลาสับปะรด
โอ้
ชมฟิวชมหยังให้มัน
นั่งเบิ่งหนังก็
มีบ่ล่ะครับบ่มีเดี๋ยวสิไปในอำเภอ
โจกไปนำ
ซื้อ
ซื้อ
สิแม่
ซื้อมาอยู่ซื้อมาอยู่แต่ว่ามันหา
เที่ยวมา
สิไปทางใดบอกเด้อเด้อสิตำกันเด้อ
บ่เห็นว่ะ
นั่งเบิ่งหนังก็จกไปนำสิแม่
อ้าว
โอ้ยตายแล้ว
จกหยังวะน่ะจกบักทั่ววะน่ะ
เจ้าอัน
เรียกซื้อมา
พวกของกับของมาเว้า
หือ
น้ำ
โอ้ย
ช่วงนี้หลังๆมานี่มาเห็นเราที่เขากินตัวช่วงนี้
อิหยังก็เฒ่า
เจ้าความจริงเขา
เบิ่งหนังไปนำก็จกไปนำเออ
อ้ายจะป่นปลาเป็นบ่
นี่เด้
เออไปเป็นสิแม่
ป่นปลาเป็นบ่
คันคันแม่นหนาวพอห่มผ้าแพรอยู่เด้เนาะ
คนป่า เป็นหมด
แต่เอ็ดเนี่ยยังอยู่ป่นปลาจะบ่เป็นบ่เหรอ
อืม
ฮ้อนนี่ติจักแม่หยังสิเหียแตกเหียแตน
ฮ้อนนี่ติจะ
แกง
อืม
ไปบัดนี้
แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงเป็นบ่
เป็น
อืม
อ้ายเอามาแกงแหน่อ้าย
เท่านั้นได้แซ่บแน่น่ะน่าได้บ่
เอามา
อ้ายตุ้ย
แกงสู่กิน
นัด
<laughs>
ถ่ายอีกก็ได้นะ
อ้ายตุ้ยไปเอามาแกงอีกแหน
ได้ได้ได้บ่อยากเดี๋ยว
่
ถ่ายแล้วก็คิดคอนเทนต์ว่าจะ
สิเข้าไปได้มันถามมันบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงเนี่ยอาจสิเอาไข่มดแดงมาแกงก็ได้
พูดอะไร จะสื่ออะไรให้
นี่ใส่น้ำปลานี่จังหอม
สิทากินเด้อ
ถ้ามันมีนะ
บ่ต้องเอาเกลือ
แกงตอนนี้บ่นี่
เอาน้ำปลาแต่ว่าใส่ถึง
ก็บ่ทันรู้ก็บ่รับปากแล้วเธอเข้าไปในอำเภอ
ไม่หาว่า
ใส่
ไปดอย
แหม
ถึงเลยบ่ต้องยามันเข้มบ่น้ำปลามันบ่เข้ม
ไปตลาดแลงน่ะ
แต่สิเบิ่งเล่ากันเนี่ย
บ่มีรถไปตลาดแลงคันมีรถไปตลาดแลงนี่ซื้อมาแกงเลยเห็ดผักหวานพวก
แล้วเวลาเราไปทำอะมันจะหอม
อย่าบอกแล้วจะไปวัดไปอีขาวเขาเนี่ย
มัน บ่มีรถ
แค่นี้
เปิดแฟลชด้วย
เป็นอะไรอ่ะอ่านพอก็เป็นก็สมาพอแล้วถนัดเราก็ไม่เจ๊กเนี่ยเห็น
อ๋อรถไฟกับขั้นนี้เนาะ
อืม
บอกก็ไม่เจ๊กเนี่ย
รถไฟกับรุ่นเดียวกันเห็นไหม
อยู่บ้านแล้วก็ไม่เปียกเด้
อืมเรื่องคนนั้นพอดีเนาะเพิ่น
ก็เรียนวีวีจังซี่ล่ะรับไปสิล่ะครับตัวฮอดบ้านงานกัน
นี่คือพญาหวังอีหลี
ใส่อีกใส่หลายๆรสมันบ่เข้ม
แอร์บ่ แอร์บ่มีแอร์บ่
พญพญาหวังคือกัน
มันมีหรอกแล้วกัน
คันมักแล้วแล้วสิซีมพร้อม
โอ้
เออ
เนื้อ
อืม
แม่น
เอามาเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย
ไปอาบ
ไอ้เจ้าก็ใส่อันนี้
น้ำ
เอากับของแท้ตัว
อืมตะกี้กับตาชดา
ไปใส่แอนแอโร่บ่
น้ำมนต์ไปอาบมื้อนี้บ่
นั่นล่ะ
เออบ่อยฟังนะ
ธรรมดา
เพื่อนน่ะ
น้ำมนต์ไปอาบมื้อนี้บ่ธรรมดาธรรมดา
ไปอาบอีกแล้ว
เบิ่งวิธีพี่มอดมัน
เขาเจ้าอาบให้สสห้องก็แล้ว
แต่ว่าชัยภูมินี่กินแต่นี่เด้
ดีโว
เออ
ฮะ
้
เขาเจ้าอาบให้สสห้องก็แล้ว
แม่น
โอ้เรียกว่าธรรมดา
บ่อันนี้คือเราเฮ็ดให้โดยเฉพาะไหม
อื
เฮ็ดให้สอสอ
ม
เฮ็ดให้ท่านสสห้องก็แล้ว
เราเลยบอกไปเอามา
เราเลยไปเอามาก็เลยไปหิ้วถังมาเมื่อไรได้บ่
ท่านสสอันนี้ข้าราษฎรพอดีไปพอดีเลย
แม่น
สอสอวันนี้เสียเสียนไป
ไม่ไม่ปกติทั่วไปนี่ถามเนี่ย
ฮะไป
ก็เลยได้มา
ตุ้ยท่านไปเที่ยวมาก่อนตุ้ยท่านไปเที่ยวมาก่อน
แล้วเด้ หมู่แม่ไปมื้อนั้นไปเห็นแล้วเด้
โอ้ยข่อยก็ฟังอยู่เนอกข่อยก็ยังเมากับอันนี้ว่า
ไม่ปกติทั่วไปแล้วจะไปอาบอยู่โอ่งเลยเห็นป่ะแต่นี่ซุมนี่
บ่เคย อืม
น่ะ
ไปจังมุยดุไปก็จะก็ได้อัน
มันซ่อนเนาะ
อืมให้ว่าบ่เคยเห็นบ่เคยเห็นแล้วจักเที่ย
ทำเนื้อแดดเดียว
จอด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 ได้ต่อไปบ้านเฮานี่ให้คักได้ไง
ครั้งแรกในชีวิต
อะไร
ต่อไปบ้านเฮามาเสียบนี่
แม่น
ถุงมือน้ำขมอดนี่นี่
เออโอเคเว้าเรื่องเนี่ยมันไอ้เว้าเรื่องพักแรมเนี่ยเจ้าสินอนไสถามเนี่ย
มื้อนี้บ่
สอบถามแล้วก็ตอนนี้เจ็บนี่หยังบ่หรือว่าจังได
เอานี่เด้เตียงเล่าแหม่
นอนนี่เด้
เขาสิได้มานอนนำ
นอนรถเลยมาเด้แม่มานอนนอนนำกัน
เตียงนอนดีก็ได้ตั้งตามว่าไป
นอนน้ำจังไหนลูกเมียสินอน
ร้านนี้ก็ได้ไหม
นอนใส่
จังไหน
อยากนอนนำเล่าไหม
เอาสิเปลี่ยนลูกใหม่ติเดี๋ยว
บ่ บ่ได้บ่
บ่
นี้
บ่บ่
แม่นอ้ายชายข่อยแม่
เปลี่ยนลูกใหม่บ
เอา ลูกเมี่ยก็มีสิมานอนนำผู้อื่น
เออ
แปลกเลยเด้นี่
ว้ายเป็นจังไดน้อเมียสิเข้าใจผิดล่ะเด้อ
แปลกเลยเด้นี่แปลกเลยเด้นี่
บ่แม่น
สงสัยแล้ว
มานอนทำไมดอน
ไอ้ดวงดวงดวงเอ้ย
อืม
โอ้ยสุ
ตุ้ยเป็นไล่ต่างแล้ว
บ่แม่น
อยากคือมา หยิบปอบหยิบแปบอีหยังเบิ่งจ้ะนะ
ของหวานมาซ้ำ
อย่ามานอนกับอ้ายชายเป็นเออแบบ
โอ้ข่อยมากินได้นี่กับกับเกลือเม็ดใหญ่ๆเนาะ
น้ำปลาจะหอมมาก
นั่นล่ะหยิบเที่ยหนึ่งเราก็ได้หยิบเที่ยสองให้พี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้
อ้ายอย่าคิดหยังหลายเด้อ
มันจะ
ส่ำนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เจ้าเจ้าเคยจะไปบอกว่า
ช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับตัวนี้สวัสดีค่ะ